มันโดนอ่ะ
มันลึกถึงจุดที่เราปวด
มันดีมันฟิน
โล่งขึ้นค่ะ
ยกแขนขึ้นได้นะครับ
กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติอะค่ะ
ปวดหลักๆจะเป็นตรงบริเวณสะบักตรงนี้นะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่าร้าวขึ้นมาที่บริเวณหัวไหล่
จะยกแขนไม่สุดรู้สึกว่าจะเจ็บคอบ่าไหล่ก็คือเป็นออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ
เวลานอนหรือเวลายกแขนเนี่ยมันจะจี๊ดปวดขึ้นมาที่บ่าเลยครับ
ปวดตรงแบบคอบ่าไหล่อยู่แล้ว
บริเวณสะบักซ้ายครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอาการที่ร้าวลงแขนตรงนี้
PMS เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อกระตุกตลอดเวลา ถ้าสมมุติว่าตรงแรงแม่เหล็กอะค่ะเขาไปโดนตรงจุดที่เราปวด มันก็จะรู้สึกหน่วงๆขึ้นมา
กล้ามเนื้อเรามันแบบ มันโดนอ่ะ มันเหมือนโดนดึงอะครับพูดไม่ถูกก็โอเคมากเลย
ถ้าใช้เครื่องมือแล้วมันจะเจ็บไหม จะแบบยิ่งรู้สึกแบบระบมมาแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกเลยอะค่ะ
แต่พอมาเจอเครื่องเนี้ยคือ รู้สึกเลยว่ามันลึกถึงจุดที่เราปวด
มันไม่ใช่ความรู้สึกเจ็บไม่เหมือนกดนวดด้วย ไม่เหมือนแบบฝังเข็มแต่เป็นความรู้สึกแบบมันดีมันฟิน
ที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดว่าแบบผมสามารถยืดแขนได้
รู้สึกว่าโล่งขึ้นค่ะ
จากที่มันตึงมากๆ มันก็รู้สึกว่าเบาลง
คืออาการที่ว่านี่คือหายไปนะครับ ดีขึ้นแล้วก็ยกแขนขึ้นได้นะครับ ไม่มีอาการปวด
ก็คือสามารถที่จะยกแขนขึ้นได้สุด แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติอะค่ะ
ตอนแรกอะคิดว่าสงสัยคงต้องทำหลายครั้ง แต่เนี่ยพอทำไปแบบว่าครั้งนึงอะไรเงี้ยก็คือแบบหายนะหายเลยก็แล้วก็ยังไม่ได้ปวดอีกเลยอะไรเงี้ยค่ะ